EP 2โอกาสทางการเงิน ของเขานะ หรือ เขาอาจจะได้เงินมาจาก เงินก้อนมาจากครอบครัว เพื่อเอามา ให้คนในครอบครัวหรือเป็นสินสมรสอ่ะเอาง่ายๆนะเป็นสินสมรสของ ใครบางคนที่เขาจะต้องเอามาให้ใช่ไหม แต่เขาไม่ให้เขาเอาไปให้ใครอีกคนหนึ่งที่เป็น เงินสู่ขอ เข้าใจใช่ไหม นี่ นะ เขานิสัยก็เป็นอย่างนี้ไง ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ทิ่มแทงบุคคลอื่นแบบ คือมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเอามาให้ เป็นสินสมรสใช่ไหม กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า เจอสิ่งนี้ เป็นมือที่สามก็เลยกลายเป็น เงินแบบว่า ค่าสินสอด จากสินสมรสกลายเป็นเงินสินสอด เงินนี้น่าจะเป็นสินสมรสใช่ไหมของบุคคลนี้ แต่ไม่ให้ไม่ได้ กลับกลายเป็น เงินค่าสินสอดของอีกบุคคลนึง ที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน จาก สิ่งนี้ third party การเงินก็คือโดนควบคุม กรรมของเขาแหละ ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะก็ เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ย แต่มาเราดูตอนไพ่ขยายนะ เดี๋ยวมีเฮ ว่าบุคคลนี้ไม่จริงใจกับใครเลยอ่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นดูดิทิ่มแทง นิสัยอันนี้เป็นนิสัยไปแล้วเนี่ย นิสัยชอบขี้โกง ขี้โกงพูดไม่จริง ไม่ซื่อสัตย์ แม้กระทั่งตัวเองก็ไม่ซื่อสัตย์โอ้โหคนแบบนี้ อยู่ยากอะอยู่ด้วยยาก มาเดี๋ยวมา รอดูตอนต่อไปขอบคุณค่ะ